I love winning.
Handsome devil, aren't I? Frowny face.
เราก็ไล่บีกมิลเคิลถอยครับผมขอเยี่ยมต่อยฮะ อยู่ไปเซนเนอร์ซักซ่าเรียบร้อยผมเฟิร์สบัตรเรื่อง GH ครับ เราก็ไล่บีแล้วต่อผมโดเทลโดนมิลเคิลจัดการครับ สกอร์ 2-0 ครับผมนั่นทีมมิกมา ไปเซาครับลงรัวๆต่อผมจะได้ของมิลเคิลหัวไทยฮะซักซ่าเปิดพื้นไฟแล้วถอยครับมิลเคิลมานาพอหรือเปล่าเลยมีด้านตัวของแฟรี่ไฟแล้วก็เมจิกซิกครับผมเรียบร้อยซักซ่าตายฮะเฟดบอลฉีดแต่ดาเมจนั่นมิดวันต้องโดดถอยมาก่อนครับพอบุคคลเปิดไว้ครับมีดลอยมาตีเซนโนเทลโนเทลผมปั๊มสู้ครับไหวหรือเปล่าโนเทลจุกป่าต่อเนี่ยครับมิดวันคอรัวคอรัวไม่ติดสักทีครับผมนั่นทำล็อกติดจนได้ผมแต่ด้าน GH ถอยผมมานาไม่พอที่เฟดบอลครับแล้วถอยมามีดลอยเหนือด้านมิดวันไว้มิดวันหลบครับผมโยกจุกไปก่อนแต่ด้าน GH ครับผมไม่เปิดเผยตัวฮะไม่เปิดเผยตัวครับแต่ที่เสากระตุกเซมิดวันมิดวันกระโดดลีเลือดมาฮะทางฝ่ายมิลเคิลผมกำลังจะปามีดได้คนจะเอาสุดเฟดบอลไปครับมีดลอยมาต่อไม่ตายกระโดดตีแล้วกันแล้วไงต่อมิลเคิลต้องเอาบอลแล้วหนืดไว้ใส่มิลเคิลจะบอดี้บล็อกครับโนเทลบอดี้บล็อกเล่นปาเปิดพวกคล้องน้องแปะกันไว้ตีสู้ครับทางด้านของมิลเคิลมิลเคิลเจอเควียงมาเควียงหนึ่งทีปั๊มเดินไฟรีไฟเออร์ไปได้ผมแล้วตีใส่ด้านโนเทลครับผมโนเทลถอยมาเจอล็อกเก็ตแฟร์แล้วหนืดยาวไปต่อตีคนมันจะสู้คนมันจะสู้แล้วทาวเวอร์ยิง2นัดทางด้านมิลเคิลตายหรือเปล่าไม่ตายผมเลือดเหลืออยู่10ครับและเลเวลเด้งมันพอดีด้วยครับผม ฝั่งทีมนิกมาครับผม แล้วก็โดนเขาแล้ว GS คิวแรกมาผมเล่น OG ครับเนินไว้แล้วก็ฆ่าฮะเลื่อนโลกันหมดเลยครับทั้งได้ตัวของฝั่ง PA แล้วก็คอกเวิร์กฮะ เฟดโบไปผมแล้วก็ไพมอนสเปนเปิดครับ ไซโคนตัดได้ลูมิกไว้ก่อนแล้วลุมไปที่นั่นวีฮาครับวีฮาเปรี้ยวซ่าผมอัดพิษไปที่ด้านของท็อปสันครับแลกชีวิตกันเลยฮะ ไมโครลงมาผมโบกสตันไปหนึ่งทีครับ ดูมยังไงต่อครับ ดูมจะถอยหรือเปล่าถอยผมไมโครโทก็ดึงระยะไวครับ RMN ครับผมแบตเตอรี่ซาวกระตุกครับ เอาคลิปป่ามาหารถึงหรือเปล่าจับโอ้ RMN ขั้น2ครับผมระเบิดไปใส่ด้วยโนเทลรัวๆเรียบร้อยฮะ ทางด้านตรงกลางนี้ก็ลุมไปหรือเปล่าไอ้ท็อปสันตายบอก GH ฆ่าครับ GH ไล่บทย้ำต่อทางด้านโตของฝั่งนี่ครับซักซ่าเปิดพื้นไฟถอยเจอมีดลอยมาจากมีดละเกอร์ครับจามิเนติ้งฮะ ตีเข้าไปที่นั่นโนเทลครับหวดรัวๆครับ เนเจอร์แอตเทนเดนผมฮิวเลือดสู้ก่อนฮะ กดสกิลฟลักดึงหนึ่งไว้ไพมอนสปินเปิดสวนมาครับโนเทลครับผมโดนแบตเตอรี่ซาวผมกระตุกดักหน้าไปผมแล้วก็ตายผมพิษยันลงไปต่อที่ดูมครับ เดินย้ำต่อเนื่องเดินย้ำต่อเนื่องส่วนทางฝั่งตัวของวีฮาผมปั๊มสู้ไปฮะทางด้านเซฟผมจะ
บอกลุงจะส่งดาวอะไรนะไม่ใช่ผมแค่ชื่อหลง 5555
generate damage ทันหรือเปล่าแล้ววีฮาตายจะได้ผมทำเดลิชั่นมาก็มิดวันมิดวันมีด้านโคโนสเปียอยู่ฮะ GH ครับผมก็ไม่กล้าครับที่จะทำอะไรมากมายจับยกไป Telekinesis ผม copy skill ยับต่อเป็น Thunderclap ฮะ double kill ของด้านเซฟเนี่ยครับไมโครโตซันครับด้านข้างนี้มิลเคิลเข้ามาปาดใส่ซักซ่าผมคนไม่ฟาร์มคนจะบวกมีดลอยไปใส่ด้านมิดวันครับผมมิดวันมีโคโนฮะเซฟก็เข้ามาล่อซื้อหรือเปล่าไอ้อัดทางด้าน Thunderclap มาสองครับโยกหนึ่งสอยกับไปฮะ สกอร์เป็น11-4ครับผมตรงกลางนี้เลขฟ้าท็อปสันเอาแฮนด์ออฟไปดานฮะอีก800โกวาปิลงมาก็วีฮา วีฮาจะขึ้นเป็นฮิวครับผมแล้วก็รองเท้าการเดียนฮะ ทุ่มย้ำลงต่อไปที่มิดวันเจอยกเทเลกันซีทันเดอร์แคปเหยียบเนินไว้
โทรสั่งพิซซ่าแล้วนะ IMN
ทามเดชั่นมิดวันโดนรถเกาะย้ำต่อฮะไลล่าการเดียนสปินตามครับ ทันหรือเปล่าส่วนซักซ่าจัดการนั่นไอเอ็มตรงกลางครับพิษยัดลงไปที่ซักซ่าผม วางสกิลสปาร์คเรนลงย้ำต่อครับ แล้วก็ วางซีดับเบิลไปตบคลีมาต่อครับทางด้านวีฮาตายผมซักซ่าก็ตายผมเจอวีฮาพิษไปครับไมค์โทรลงมาไรล่านะต่อหรือเปล่ามีละเข้ามาแล้ว เข้ามาตีใส่ครับผมมีดลอยมาต่อครับรถเกาะครับตีเคยนี่ข้อไหมไม่เคยหนืดเหลือเกินครับอัพอันตีมาครับโนเทลโนเทลเรียบร้อยไมค์โทรโบกไปฮะเราสันโยกฟาร์มอย่างเดียวครับผมเอาแฮนด์ออฟไม่ดานฮะ ด้านบนเข้ามาผมไมค์โทรครับสตันยัดลงต่อหรือเปล่า ฝั่งทางด้านตัวของท็อปสันผมถอยออกได้ไหมฮะไม่รอดผมท็อปสันตายมาเจอไมค์โทรไปโคโนครับผมไปครอบครับและเหยียบทางด้านตัวของฝั่งเนเธอร์ท็อกซินครับผมสตันมันออกไม่ได้ผมเจอปิดพาสสีไปโอ้ไอเวทครอบมาสองครับผมกระโดดถอยออกครับมิดวันดูมาลงไปครับใส่ถึงด้านตัวของมิลเคิลมิลเคิลถอยเลยเทียวไพมอนสปินเปิดมาไซโคนดิสเบิลเดนไวเปอร์ไว้ครับฆ่าไอเวนไปก่อนครับผมซ้อนในซ้อนอีกทีผมระวางด้านตัวของเนเธอร์ท็อกซินไปครับมิดวันกระโดดดีเลือดไปก่อนครับผมทางด้านฟีฮาผมยัดพิษไปที่ซักซ่าไซโคนปัดด้านตัวของฟามิลเคิลอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับผมวีฮาถอยผมจะตายเปล่าอีกนิดเดียวเท่านั้นก๊อปปี้สกิลไปผมไพมอนสปินสวนครับผมด้าน GH ครับผมแล้ววีฮาตายครับ GH ไล่ตามย้ำต่อไปเลยไซโคนตัดไว้ที่ด้านตัวของโนเทลมีละเคิลหวดคลีมาไม่คลีผมต้องฆ่าไม่ได้ครับแล้วนี่ GH ไล่ตามผมไซโคดิสเบิลแล้วก็ลอดิสเปลลงมาปาหินใส่เข้าไปผมเรียบร้อยผมโนเทลตายครับสกอร์เป็น17-8ฮะ 17-8ผมนิกมาด้านทีม OG ครับเงินนำอยู่ 3K ครับ
เดือดจังโว้ยเลย
ทางด้าน OG ตาย4ครับผมส่วนนิกมาตาย2ฮะ ด้านบนย้ำต่อมิราเคิล มิราเคิลจะเป็นบิวเดโซครับผมสายขึ้นที่ข้อฮะ โดนซอยอฮุกมาต่อครับผมจับข้อไปครับผมว่าขอสตาร์ทยันลงต่อไปฮะ ทางฝั่งนี้ครับ IMN ครับผมโดนหมดไล่ผมแทงเลยลงครับแบบนี้ซาวครับ ท็อปสันตายไปก่อนส่วนด้าน IMN ก็ตายครับแลกกันฮะมิราเคิลจะตายผมลงถอยมาฮะทางด้านซักซ่าผมอันติดูคูดาวอยู่15วิครับไมค์กโทถึงทนไหวหรือเปล่ามีดลอยผมทดิข้อใส่ด้านเซฟไปครับ ไพมอสเปนครับผมอีก10วิคูดาวมาฮะส่วนด้าน GH ก็จะไพมอสเปนได้เหมือนกันครับ มิราเคิลไล่ไปผมโคโนสเปียอีก12วิใช้ได้ผมไมโครโทโดนสตันผมชามล็อกไปต่อซินบิววางลงใส่ไมโครโทไมโครโทโดนซันไปผมกระโดดมาอีก5วิโคโนได้ผมไอเมนเปิดมาพร้อมครับผมมิราเคิลโดนไล่ผลฝ่าดูมอัดให้เล่นไมโครโทรอบนี้ไพบอลสปีดเปิดมาใส่โคนใส่มิราเคิลไว้โคโนสเปียผมแล้วตีเจียนตีเจียนไม่เข้าผมโอ้ my god ตีเมื่อไหร่ตายเดินเดินเฟดบอลตันเบดไปจับยกเทเลคิซิบอลแล้วก็เปิดมาไพบอลสมิธสวนกับ GH ไพบอลสมิธครับผมทีหลังครับผมได้ดีกว่าหรือเปล่าเอ้ยไอเอ็นจะตายผมเจอนั่นทบสารยิงครับจากวงนอกไปสปาร์คไปรัวๆมิลเข้าหวนกับมิดวันมิดวันครับผมตายไปก่อนมิลเข้าครับตีสวนไปผมสับด้านลงเซฟตายเหมือนกันครับด้านตัวของฝั่งโนเทลถอยไปก่อนฮะหลังนี้ทอมสันล่างปล่อยซึมกันไปอีกที จับยกมาเทเลกันในซีผมท็อปสันว่าไงฮะโดนโคโนหรือเปล่าโอ้ โคโนอะไรครับเนี่ย แล้วโคโนไปผมขั้นแนวหลังผมวาร์ปลงมาติดโคโนกันหมดฮะ ทางด้านนี้ปิดฟันครับผมต้องถอยก่อนเลยหรือเปล่าฮะดูมันลงไปเต็มๆที่ตัวของสลาด้าสลาด้าผมยืนแทงกันไว้อยู่ครับสลาด้าออกไม่ได้ผมเจอซันยับๆเลยฮะซันยับๆไปสลาด้าดีนายได้ไหมดีนายได้ไหมดีนายไม่ต้องดีนายผมมีเดนเอจีจบแทงกันไปเลยทีเดียวไอเมนครับผมโดนเหลาลุๆครับผมจะตายแล้วใส่คนขึ้นตัดเดินมิลเคิลไว้ผมมิดวันต้องถอยก่อนเจอพิเจอด้านวีฮารัวๆฮะแล้วตอนนี้ไพมอนสเปซหมดกันไปจับยกมาเทเลคานิซิสผมเวทบอลฉีดย้ำมาต่อทันแคลบเหยียบเดินไม่ออกครับผมคิริสปีนั่นวีฮาครับวางเนเธอร์ท็อกซินกันไว้ฮะ เข้ามาต่อครับผมมีดลอยไปครับโอ้โหคริติคอล700ของท็อปสันเป็นลมเลยฮะแล้วก็สาบของตัวปลอมไปอีกหนึ่งฮะมิดวันเข้ามาครับผมโดนก๊อปปี้ไปครับเป็นด้านของชามเดลิเชนฮะมีดลอยมาหนึ่งทางด้านมิดวัน มิดวันโดนพิษพิษรัวพิษพิษรัวมิดวันบอกว่าโดดตีสตัน100%นะจับยกไปเทเลคริสซี่ผมเจอคริติคอล600ผมขาดครึ่งครับมิดวัน มิลเคิลถอยย้อนขึ้นมาฮะมาด้านนี้ GS วาร์ปีโลครับซิเนตจับล็อกไว้รอครับผมคอกเวิร์กร็อกเก็ตแฟร์เปิดแมปจะไปไหนจะไปไหนโดนสตันย้ำต่อซักซ่าโดนคริติคอลอีกแล้วผมเรียบร้อยครับดับเบิลคิวกันนั่นมิราเคิลฮะ มิราเคิลบิยอนก็ไลมิราเคิลกดคนเดียวไป10คิวตายศูนย์ครับ ดูมีดูมแล้วครับมีโคโนมีดูมกระจายโพซิชันหรือเปล่าไพบอลสมิธเปิดไปฮะสตันหยุดย้ำไว้ก่อนนะผมแล้วก็ละลายเรื่องของไมโครโทเดินไม่ออกแล้วก็ตายไปเรียบร้อยครับโถมเลยครับไพมอนสมิธมาฮะ GH นี่อาจจะรอดึงระยะไว้ก๊อปปี้ไพมอนสมิธของไซโคนขึ้นดักไว้ครับ ทางด้านนี้ฮุกตัดเข้าไปในแนวหลังผมมีแล้วก็เหลาล้วนๆแล้วก็ทำเดลิเชนย้ำต่อโคโนสเปียได้ไหมเจอจับยกครับผมเทเลคานิซิสไปผม GS ก๊อปปี้มาเป็นด้านตัวของฝั่งไอซาเบอร์ครับผมแมกเนติกฟิลวางลงไปข้อไปใส่ก๊อปปี้มาเป็นโคโนโอ้ GS ครับผมมือแล้วครับผมข้ามแนวหลังไว้ผมไม่ให้ทำ damage ช่วยมีแล้วก็สับสับย้ำสับย้ำแรกก็เดินมิดวันไปฮะมิดวันได้เงินมาเยอะอยู่เปล่าทอมสันได้เงินครับผมส่วนทอมสันก็ตายผมเจอ GS ผมยิงกดในวงแมกเนติกฟิล GS ยิง GS ยิงต่ออีกรอบผมแล้วถึงได้ที่ดูมา GS ไปด้วยความเดือดดาลหมดซักซ่าโมโห โมโหพิษหนืดพิษหนืดย้ำต่อเจสถอยๆเรื่อยๆโนเทลเข้ามาอีพิตัสโนเทลยิงย้ำอีกทีโนเทลยิงย้ำอีกทีครับ GH หลบมุมไปต่อจุกป่าไปจุกป่าไปเรียบร้อยครับผมตายไปจนได้ส่วนนั้นซักซ่าก็ตายผมเจอเดนวีฮาไปฮะ
ที่ออกบ่อยเหมือนตัวที่สร้างมาให้พี่ส้มโดยเฉพาะ
แล้วนี่วีฮาผมดวลเดียวกับโนเทลเจอพิษครับผมไวเปอร์ครับไวเปอร์สไตร์ไปดอกนี้ครับผมไล่ต่อสตันสุดระยะครับมาตรงง้างมาแบบระยะไกลไม่ได้ดึงไว้ใหม่ง้างมาแบบระยะไกลเปล่าง้างมาว้ามาคอยผมเรียบร้อยครับโนเทลตายครับ34-16ครับ23 นาทีฮะ RMN ก็รับหน้าที่ครับออกวอร์ดกันไปฮะมีเคอร์เรสผมแล้วก็บูทเขียวไล่ทางด้านมิดวันมิดวันโดดไปแล้วครับสตันมาต่อครับผมคลิกเข้าไปมิดวันละลายครับฮุกมาโดนพอดีด้วยผม RMN ครับผมโอ้โหแล้วก็ใส่หนักต่อที่เซฟครับเซฟจะรอดหรือเปล่าเซฟหัวสู้เซฟไม่ไหวผมเซฟตายไปหนึ่งศพครับ บอดมองเห็นทางด้าน RMN ครับผมไปเลือดเซากระตุกมิดวันนะมิดวันไทม์เดเลชั่นกระโดดตีแบบ 100% แล้วก็แมนติกฟิลย้ำต่อสับคลิกเข้าผมมิดวันขาดครึ่งอีกแล้วครับไพมอสปินบทที่ RMN มิลเคิลโดดถอยออกไปได้เปล่าโดนใส่คนขึ้นตัดไว้ RMN ปั๊มสู้ครับปั๊มสู้ทุกอย่างปั๊มสู้ทุกอย่างแล้วเซฟครับผมงัดไปอยู่ครับเซฟงัดไม่ตายผมเจอด้านตัวของวีฮาฮิวให้ครับผมรองเท้าการเดียนแล้วตอนนี้ครับไล่บทย้ำต่อเรียบร้อยผมเซฟตายครับส่วนทางด้านตัวของฝ่าย GH ไล่ต่อที่โนเทลแล้วคำซิเนตจับล็อกไว้ผม GH ไล่ต่อโนเทลยังไงดีครับเข้ามาสตันแล้วก็คริติคอลทางด้านโนเทลโดนดีลิทหายไปครับ ดูมอ้อมไปก่อนครับผม GH เข้ามาอีกครับผมจับยกเทเลคซีที่มิดวัน มิดวันจะไปไหน มิดวันโดดขึ้นไปจะเอสไลด์มาเจอกันเลยครับ GH บอกว่าใส่เดี่ยวได้หมดครับผมไวเปอร์สไตล์อัดไปปิดพาสซีฟผมแล้วก็มีดลอยมา มิดวันโดนดักครับผมโคโนสเปียครับ แล้วก็วาร์ปกลับได้เปล่าวาร์ปกลับไปได้ครับ เสียอันตีไปแล้วผมจะด้านมิดวันครับโคโนสเปียเพื่อเซฟตัวเองเข้าตีโลชายผมเอาประกันชีวิตครับทางด้านตัวของฝั่งทีมนิกมา บาแรกตรงกลางแต่เป็นเมเลบาแรกครับผมเหลือเรดบาแรก
Radiant's help shot. Sorry, Jack. Dire's top tower is under attack.
เฟลเลตวอยเป็นไม่ได้อัพระยะไทม์ล็อกมาฮะเป็นระยะใส่เดียว ระยะแบบคนจริง ระยะแบบช้อนหน้าแกง แมกเนติกฟิลลงไว้ครับมิราเคิลเข้าไปตีครับโดดตีใส่โดเทลหายผมคลิป1,200 ดอกหรือเปล่าครับเนี่ยมิราเคิลผมได้ครับตีดูดเลือดตีดูดเลือดยับๆผมโดดใส่ครับหวดยับหวดยับยับต่อหวดยับยับต่อเรียบร้อยป่ามิราเคิลยืดสู้ไปผมสับเลือดผมมิดวันมิดวันผมถอยไม่ได้ผมมิราเคิลเสียนั่นเอจิสไปครับไอเมนไอเมนครับผมโดนคุยอย่างอีพิตันเรือไอเมนตายผมแล้วก็ไพมอสปินเปิดว่าเซฟไล่ใส่คนตัดเดินไวเปอร์ไว้ตัวปิดพาสซีฟดูไปที่มิราเคิลมิราเคิลได้สไลด์ย้ำต่อเซฟเข้ามาจะซันได้ป่าเอ้าทางด้านไมโครสตันดึงไว้ให้ผมมิดวันกระโดดตีแบบ100%กระโดดตีแบบ100%โดดไปได้ผมมิราเคิลหลุดออกจากดูไปแล้วครับแล้วตอนนี้ครับมีดลอยไปต่อคำซินจับล็อกไว้ทางด้านมิราเคิลจะเดินเข้าตีมิดวันมิดวันโดดตีแบบ100%ครับผมแบบแผ่วเบาแบบแผ่วเบายังไงดีวีฮาก็เดินไม่ออกแต่ถึงมากผมใส่โซลาเคนแล้วก็ปีเกราะด้วยครับเดินย้ำต่อโดดตีแบบ100%กินชีสมาสวนไปผมทางด้านของมิดวันโดนจับยกเทเลคริซิสแล้วก็เรียบร้อยผมก็ไลท์วีฮาครับ ฝ่ายนั้นดูไม่เกือบตายผมซักซ่า ด้านบนนี้เหลาบาแรกย้ำต่อครับทางด้านตัวของฝั่งทีมนิกมาฮะ
Dire's top
ตาย 4ครับผมทีม OG อ้าว GS Solo Kill ด้านซักซ่าผมทางด้านซักซ่าไม่กลับนะฮะ
สุดยอด
มีไทม์วอล์กผมโดดไปเลยฮะ
Dire's top barracks has fallen.
แล้วก็เอ็น กลาง Gaming หรือเปล่า OG ยังไม่เซ
Dire's middle barracks are under
ยัง ไม่เซ GG ยังไม่เซ GG
Is Dire Dire's middle tower has fallen.
ยังไหวครับผมโอ้ ภาพมันคุ้นๆครับ กันบ้านแบบ อาร์ควาเดน กันบ้านแบบอาร์ควาเดน แบบ TI แบบ TI ไม่ได้ครับผมไม่ได้ฮะงงเลยอยู่ฮะแมนติกฟิลครับผมท็อปสันกันบ้านแบบ TI แบบ TI 8แบบ TI 8 The Dream Come True แบบ TI 8กันบ้านแบบ TI 8ท็อปสัน ทำเดชั่นมิดวันโคโนสเวียก๊อปปี้ไปได้โคโนโคโนข้อบ่อไม่ติดครับผม GS แล้วถอยดึงกลับมาวิ่งพุ่งไปเรียบร้อยจบเกมว่า GG นิกมา 2-0 ครับผม เข้าไปเจอกับอารีแอนต่อครับส่วน OG ตกลงสายล่างครับไปสู้ชีวิตต่อครับ ยังไม่ได้ถูกขับออกจากทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ52 kill ครับทีมนิกมาครับใน 30 นาทีครับ เกมที่แล้วก็ฆ่าไป 40 กว่า kill ครับผม RMN ครับผม assist นะ24 เลยครับ มีส่วนเกมเยอะครับผมรูบิกก็ assist 29ผม มาแบบทุก timing ครับ GH GS 2วันนี้นี่เป็น sup 4ที่เล่นได้เดือดมากครับ แต่ต้องรอดูว่าถ้าไปเจอกับทางด้านทีมอาริแอนนี่จะเทพซ่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
โนคุโรกี้แฮฟปาร์ตี้
ส่วนโนเทลนี่แตกพ่ายผม12 kill ครับผม โดนปิด passive จากไวเปอร์นี่ก็เหงาๆอีกแล้วฮะ ทำให้ ulti ไม่ทำงานของ passive เฟสเลตวอยเหมือนกันนะเจอไวเปอร์ตัวเดียวครับผม